เหรียญ5บาท ปีพ.ศ. 2550 ปัจจุบันราคาเท่าไหร่ แพงหรือไม่แพง มีการซื้อขายกันหรือยัง คลิปนี้มีคำตอบครับ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเรา ติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญ5บาท ปีพ.ศ. 2550 กันนะครับว่าเหรียญ5บาทปี 2550 ปัจจุบันเนี่ยราคาแพงจริงหรือเปล่า ราคา 500,000 จริงไหม บางคนก็ถามเข้ามากันในแฟนเพจนะครับว่าพี่เหรียญ5บาทปี 50 ราคาเท่าไหร่ เหรียญ5บาทปี 50 รับซื้อไหม เหรียญ5บาทปี 50 ราคา 500,000 หลายแสนเป็นล้านจริงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับ หากใครฟังอยู่ช่วยพิมพ์เม้นบอกหน่อยนะครับว่าฟังคลิปก่อนนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยคลิปไหนที่ผมมาตอบคำถามเนี่ยมันจะมีคนบางประเภทนะครับที่เม้นชอบเม้นว่าเอ้ยผมมีฉันมีซื้อจริงเปล่าคือคลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามนะครับซึ่งทางบ้านมีหลายๆคนแวะมาที่เพจผมแล้วถามกันเยอะมากผมขออภัยจริงๆนะครับที่ผมไม่สามารถตอบส่วนตัวได้เพราะข้อความวันหนึ่งมันเยอะนะครับผมไม่สามารถตอบส่วนตัวได้ทุกคนนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยคนถามกันเข้ามาไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยคนนะครับคือถามเยอะมากเหรียญ5บาทปี 50 ราคาเป็นแสน500,000เป็นล้านก็มีจริงเปล่านะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้มาตอบคำถามให้นะครับ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2550 เนี่ยเป็นเหรียญคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับมีขนาด 24 มิลลิเมตรจำนวนการผลิตสูงถึง 131,126,000 เหรียญนะครับดังนั้นเนี่ยจำนวนการผลิตมันเยอะขนาดนี้ผมพูดตรงๆเลยว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ครับที่จะมีราคา 500,000 เพราะว่า เหรียญที่ผลิตเยอะขนาดนี้พูดตรงๆนะครับทุกวันนี้ผมยังสามารถพบเจอได้ตามร้านอาหารร้านเครื่องดื่มหรือว่าแอปสั่งอาหารต่างๆหรือว่าพวกวินมอไซค์หรืออะไรก็ตามแต่ผมเจอได้บ่อยมากนะครับเหรียญ5บาทปี 2550 บล็อกพระเศียรกลับแบบนี้เพื่อนๆดูนะ เหรียญ5บาทปี 2550 บล็อกพระเศียรกลับแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยบล็อกพระเศียรกลับแบบนี้ดูนะ ปัจจุบันยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับสำหรับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูถ้าเหรียญของเพื่อนๆเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้ ปัจจุบันยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับสำหรับสภาพที่มันผ่านการใช้งานนะครับแต่ถ้าเป็นสภาพ UNC เนี่ยก็ราคาอาจจะ100-200ก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับแต่ถ้าผ่านการใช้หรือว่ามีการใช้หมุนเวียนมาแล้วเนี่ยยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับถ้าเป็นพระเศียรตรงเนี่ยก็มีราคาซื้อขายหลักพันนะครับแต่ว่าก็หายากอีกนะครับพระเศียรตรงเนี่ยถือว่าหายากแต่ยังไงก็ไม่ถึง 500,000 แน่นอนเพราะว่าเหรียญ5บาทปี 2550 เนี่ยผลิตเยอะดังนั้นเนี่ยก็เลยจะหาได้ค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับบอกผมตอบคำถามเพื่อนๆ FC ทางบ้านเลยนะว่าเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2550 เนี่ยปัจจุบันนะครับถ้าสภาพผ่านการใช้งาน ราคา5บาทเท่าหน้าเหรียญเลยนะครับแต่ถ้าสภาพ UNC คือบางคนเนี่ยพ่อจะมีคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแลกจากกองกระสาบเป็นถุงๆนะครับเก็บไว้ ถ้าเป็นแบบนั้น เหรียญหนึ่งเนี่ยก็ราคาหลักร้อยนะครับถ้า UNC เนี่ยก็อยู่ที่การตกลงกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับราคาหลักพันนะครับแต่ถ้าผ่านการใช้งานพระเศียรกลับเนี่ยไม่มีราคาซื้อขายนะครับดังนั้นอย่าไปหลงเชื่อตามอินเทอร์เน็ตหรือตาม YouTube หรือตามเว็บไซต์อื่นๆนะครับที่บอกว่าเหรียญ5บาทปี50ราคา 500,000 บ้างเป็นล้านก็มีนะครับไม่จริงนะครับอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นล้านจริงเหรียญนี้ผมก็ขายเหมือนกันนะครับดังนั้นอย่าหลงเชื่อและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้มาจากเพื่อนผมหลายคนนะครับไอ้พวกชอบดูรูปแต่หน้าปกอ่ะคือถ้าเป็น FC ผมไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าไอ้พวกที่ชอบดูรูปจากหน้าปก แล้วแม่งไม่ฟังอะไรเลยอ่ะแล้วมันก็จะมาเม้นกินเกียนนะว่าพี่ผมมีเป็นถุงเป็นถังคือฟังคลิปก่อนไอ้หนูคือพูดตรงๆนะเราฟังคลิปก่อนเราวันๆอย่าทำแต่นี่นะครับอย่าวันๆอย่าทำแต่หาเรื่องคนอื่นเราฟังคลิปก่อนเพราะว่าผมบอกแล้วว่ามันจริงหรือเปล่า 500,000 จริงหรือขี้โม้หรืออะไรยังไงนะครับผมพูดตรงนี้เลยนะว่าเราฟังคลิปก่อนนะครับคือคลิปไหนประกาศรับซื้อผมก็บอกรับซื้อคลิปไหนผมบอกว่าผมตอบคำถามผมก็มาตอบคำถามให้ดังนั้นนะครับเหรียญ5บาทปี50เนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ราคาหลักล้านหลัก 500,000 อะไรที่ถามกันมาแน่นอนนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่คนถามกันวันนี้ยังถามอยู่นะครับก็สงสัยจะไม่ใช่ FC ผมมั้ง นะครับ เหรียญบาทคุดครับของใส่เป็นพวกชอบดูแต่หน้าปกนะครับเหรียญบาทคุดปี17ถ้าเป็นพระเศียรกลับนะครับผ่านการใช้งานบล็อกพระเศียรกลับ ปัจจุบันไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อนะครับคือผมมีแบ่งปันนะครับเหรียญบาทคุดปี17บล็อกพระเศียรกลับเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานทางร้านขายไม่ถึง100นะครับดังนั้นเนี่ยก็ฟังคลิปกันนิดนึงนะครับผมตอบคำถามให้ไปหมดแล้วนะครับเหรียญบาทคุดปี17ผมทำคลิปแรกๆของช่องเลยนะครับคือผมตอบคำถามไปหมดแล้วนะครับแต่เหรียญ5บาทปี50เนี่ยผมตอบอีกทีเลยว่า ถ้าสภาพผ่านการใช้งานบล็อกพระเศียรกลับมีราคาแค่เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับแล้วเขาเล่นเหรียญ5บาทกันปีไหนนะครับก็คือเล่นปี40กับปี46นะครับถ้าปี40เนี่ยสภาพสวยๆเนี่ย5บาทปี40ราคาสวยๆเลยนะสวยๆเล่นกันประมาณ 8,000 บาทนะครับแล้วก็5บาทปี46นะครับ เนี่ย5บาทปี46ถ้าใครมีเหรียญ5บาทปี46แบบเนี้ย ถ้า5บาทปี46สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยทางร้านเราซื้อจริงนะครับซื้อ400บาทแต่ว่าถ้าผ่านการใช้งานขอประเมินราคาที่ตามสภาพนะครับดูดีๆนะเพื่อนๆ5บาทปี46ถ้าสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ400บาทแต่ถ้าผ่านการใช้ก็ประเมินราคาตามสภาพนะครับ5บาทปี46ไม่ต้องดูเสียนตรงเสียนกลับนะครับเสียนตรงยิ่งแพงไปกว่าเดิมอีกถ้าเสียนตรงหลักพันนะครับแต่ว่าถ้า เสียนกลับก็หลักร้อยนะครับคือ5บาทอ่ะขอให้คุณเป็นปี46ก็พอคุณไม่ต้องดูเสียนตรงเสียนกลับไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้นนะครับคือดูแค่5บาทกับปีก็พอนะครับ ก็ แล้วก็อีกเรื่องนึงเหรียญ10ปี46เนี่ยโอถามกันเกือบทุกวันนะครับคือเห็นบ่อยนะครับ10บาทปี46เนี่ยก็ ไม่ได้มีราคาซื้อขายนะครับบล็อกพระเศียรกลับผมตอบให้ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็อย่าไปหลงเชื่อข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตบางที่มากนะครับคือลองถามแย่ๆเขาดูว่าเขาซื้อหรือเปล่าถ้าเขาบอก 500,000 จริงๆนะแต่ถ้าคุณไปดูแต่หน้าปกเนี่ยเช่นเขาพิมพ์ว่าจริงไหมอย่างเงี้ยคือคุณต้องเข้าไปดูคลิปของเขานะครับคือร้านเพื่อนผมหลายๆร้านก็พูดประมาณนี้แหละว่าจริงไหมเป็นคลิปตอบคำถามนะครับก็ผมเตือนด้วยความหวังดีนะว่า ดูคลิปก่อนนะครับคุณไม่เสียเวลามากหรอกครับคลิกเข้ามาดูคลิปแป๊บเดียวคุณได้ความรู้ไปเยอะแยะนะครับคุณไปแห่เป็น10 เพจร้อยเพจอ่ะเขาแบนคุณหมดแล้วคุณไม่รู้ตัวจริงๆเหรอคือเขารู้จักกันผมบอกตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อนผมหลายๆคนในวงการนักสะสมเนี่ยเขารู้จักกันผมพูดตรงๆเลยนะครับคงไม่มีใครมาบอกไม่มีร้านไหนพูดอย่างนี้แน่นอนจริงๆทุกคนรู้จักกันครับร้านดังร้านไม่ดังรู้จักกันหมดอ่ะซื้อขายกันมาหมดอ่ะนะครับแค่บอกว่าแค่ถามว่าเฮ้ยไอ้นี่ไปแห่มายังโอ้ยคุณเขารู้จักกันครับคุณแห่ทีคุณจะบอกว่ามาให้ผมเจ้าแรกให้เขาเจ้าแรกรู้กันครับคือแห่มาแล้วเขารู้กันหมดอ่ะนะครับดังนั้นผมฝากไว้นิดนึงนะครับก่อนที่คนเขาจะแบนคุณดังนั้นเนี่ยผมตอบเลยนะว่าเหรียญนี้ไม่ได้ราคา 500,000 อย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจนะครับก็คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากใครมีเหรียญ5บาทปี46หรือเหรียญหายากอื่นๆในคลิปอื่นๆนะส่งมาขายได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ